มันเจอเยอะหรือเปล่าปัญหาหลั่งเร็ว
ครับ
หนึ่งในสามของผู้ชายจากการสำรวจทั่วทั้งโลกนะ
โอ้
หนึ่งในสามเลยเหรอครับผม
ประมาณหนึ่งในสามของผู้ชายอย่างในห้องนี้มีสองคนนะ
ค่ะ
ครับผม
อาจจะรอดทั้งสองคน
ในห้องนี้อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ่าหรืออาจจะครับนะ
หรืออาจจะมีสักคนก็ได้ครับ
อาจจะมีสักคนนะไม่น่าจะใช่ผม
ครับผม
ค่ะคุณหมอ
อ่านะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
แหม
ตอนนี้ฝ่ายภรรยานี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ส่วนแฟนก็คือผู้ชาย ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ครับ
ครับ
อยู่กินกันมา สิบเอ็ด ปีค่ะ มีลูกสาว สาม คน ช่วงหลังมามีกิจกรรมบนเตียงไม่สุขสมค่ะ เขาหลั่งไวเหมือนบังคับตัวเองไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ลูกคนที่สามอายุ สิบ เดือน หลังจากคลอดหนูก็ฉีดยาคุมกำเนิดค่ะ เพราะว่ากลัวจะท้องอีก คุณหมอเริ่มเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ด้วยความที่เรามั่นใจว่าไม่ท้องชัวร์หนูเลยมีความต้องการทางเพศมากขึ้นค่ะ แต่ว่ารู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าแฟนเนี่ยหลั่งไวมากๆเลยค่ะ คือแค่สอดใส่ไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีก็หลั่งแล้ว
วินาทีเหรอครับ
ยี่สิบวินาทีนะ
ค่ะ ตอนนี้หนูเบื่อมากแทบอยากจะหย่าเลยค่ะ หนูควรทำยังไงกับปัญหานี้ดีคะ
ครับ พอปัญหานี้เกิดเรื้อรังเรื้อรังขึ้นมาก็จะเป็นปัญหาแบบกรณีคู่นี้
ครับ
นะเริ่มถึงกับคิดเรื่องจะหย่าเลย
อืม
คราวนี้มันเจอเยอะหรือเปล่าปัญหาหลั่งเร็ว
ครับ
หนึ่งในสามของผู้ชายจากการสำรวจทั่วทั้งโลกนะ
โอ้ ค่ะ
ทุกประเทศเป็นเหมือนกันหมดประมาณหนึ่งในสามของผู้ชายอย่างในห้องนี้มีสองคนนะ
หนึ่งในสามเลยเหรอครับผม
ค่ะ
ครับผม
อาจจะรอดทั้งสองคน
ในห้องนี้อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ่าหรืออาจจะครับ
หรืออาจจะมีสักคนก็ได้ครับ
นะ อาจจะมีสักคนนะไม่น่าจะใช่ผม
ครับ
ค่ะ
อ่า
ผมผู้
คุณหมอ
นะ
เชี่ยวชาญ
ครับ
แหมออกตัวแรง
ไม่ใครก็ใครค่ะ
ครับ
อะไรคือคำว่าหลั่งเร็วครับ
อ่า หลั่งเร็วอ่าหลั่งเร็วนิยามโดยนิยามหมายถึงว่าการที่
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์แล้วมีการหลั่งน้ำอสุจิ
อืม อืม
ก่อนที่อยากจะให้เกิดขึ้น
ครับ
นะ หลั่งก่อนสอดใส่ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะหลั่งหลังสอดใส่นะแล้ว
เลยครับ
การที่หลั่งเร็วแบบนี้ทำให้เขามีปัญหาในแง่ คู่สัมพันธ์
ครับ
หรือมีปัญหากับทางจิตใจพวกนี้ถือว่ามีปัญหาหลั่งเร็วสมมุติว่านะคุณภูมิ ยี่สิบวินาที
ค่ะ
แต่ว่าแฟนคุณภูมิบอกว่าถึงจุดสุดยอดไปสองทีแล้ว
โอ้โห
คุณภูมิก็รู้สึกโอ้
ไม่มีปัญหา
happy
ค่ะ
ไม่ถือว่าเป็นอาการหลั่งเร็วเขาพึงพอใจ
มันเลยไม่มีเขาเรียกว่าตัวเลขตายตัวว่าโอเคต่ำกว่าห้านาทีคือ
อืม
แต่จากงานวิจัยพบว่า
เร็ว แล้วแล้วแต่คู่ความพึงพอใจ
ผู้ชายจะหลั่งที่ประมาณห้านาทีครึ่งหลัง
ครับ
โอ้ค่ะ
สอดใส่ โดยเฉลี่ยห้านาทีครึ่งนะ
แล้วของผู้
อืม
ในขณะผู้หญิง
หญิง
นานกว่านั้นไหมคะ
เราเริ่มนับจากการเริ่มเล้าโลม
ครับ
ไม่ได้นับจากการสอดใส่
ครับ
ค่ะ
จากเริ่มเล้าโลมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงจะถึงจุดสุดยอด
ต่างกันสามเท่าตัวเลยค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นผู้ชายยังไม่สามารถสอดใส่ได้ทันทีต้องเล้าโลมให้นานพอสมควร แล้วจากงานวิจัยอีกก็พบว่าผู้ชายที่หลั่งเร็วเนี่ยเมื่อกี้เราให้นิยามไปแล้วนะ
ครับ
เราพบว่าร้อยละเก้าสิบหลั่งเร็วภายในหนึ่งนาทีหลังสอดใส่
ค่ะ
แต่นี่คือแต่งงานกันมาสิบเอ็ดปีแล้วก็ดีมาตลอดมาตอนหลังเนี่ยเริ่มมาเร็ว
ใช่ครับใช่ครับกลุ่มนี้คงการแข็งตัวได้ดีแต่ก็ยังหลั่งเร็วซึ่งพวกนี้ไม่รู้ไม่รู้สาเหตุคิดว่าเป็นลักษณะที่ทางการแพทย์เรียกว่า
ครับ ครับ
normal variation
ครับ
นะฮะบางคนหลั่งเร็วสิบวินาทีบางคนหลั่งเร็ว สิบนาทีสิบวินาทีกับสิบนาทีก็ไม่ได้เป็นโรคทั้งคู่
ค่ะโอ้ไม่ คนละหน่วยเลยค่ะค่ะ
อ่า
สิบนาทียังอวดอีกอะเนี่ย
อ่ะครับ
เด็กๆมากเลยสิบนาทียังไงครับคุณหมอ
ครับการฝึกมีตั้งแต่นะฮะหนึ่งนะ ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ให้ช่วยตัวเองก่อน
ค่ะ
ครับ
พอหลั่งน้ำอสุจิแล้วครั้งที่สองจะช้าลงโดยอัตโนมัติแต่ในรายนี้มีเซ็กทุกวันก็ยังหลั่งเร็ววิธีที่สองนะฮะให้ฝึกนะฮะทำการฝึกช่วยตัวเอง
ให้หลั่งออกไปรอบหนึ่งก่อน ค่ะ ค่ะ
พอเสียวๆปั๊บเนี่ยให้เอามือบีบตรงหัวองคชาต
ครับ
นะเขาเรียกว่า squeeze เทคนิค
ค่ะ
บีบตรงหัวองคชาตเนี่ยประมาณไม่ถึงหนึ่งวินาทีเท่านั้น
อืม
ลองไปฝึกดูนะฮะพอเสียวๆปั๊บพอบีบปั๊บความเสียวมันจะลงมาเป็นศูนย์ต้องมาเริ่มกันใหม่นี่อันนี้ก่อนสอดใส่
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่หลังจากสอดใส่ไปแล้วถ้าเสียวแล้วดึงออกมาบีบถอยออกมาบีบเนี่ย
ค่ะ
เสียฟอร์มมาก
เสียฟอร์มเสียฟอร์มแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ไหม แต่
ไม่ได้
แต่ก็มีเทคนิค
ค่ะ
ที่จะแนะนำก็คือว่าทำเป็นเปลี่ยนท่า
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีวิธีอื่นๆเช่นเวลามีเซ็กเนี่ยนะฮะ ให้ทำการหยุดเป็นพักๆหยุดเป็นพักๆ
ครับ
ค่ะ
หรือพยายามหันเหความสนใจ
อืม
เช่นเวลาเรามีเซ็กเราอาจจะต้องท่องสูตรคูณเคยแล้วเคยแล้วโอ้
จริงเหรอคะ
เคยเข้าสุขคูณเคยเข้าสุขคูณ
นะ เคยแสดงว่ามีปัญหาจริงนะหรือฝ่ายภรรยาช่วยนะกระตุ้นบีบไข่เบา
ค่ะ
อ่า
ต้องบีบแรงมากน้อยแค่ไหนคะ
ๆถ้าบีบแรงโอ้ถ้าแรงมากอ่อนตัวทันทีเพราะมันจุก
ค่ะ
นะฮะถ้าหมดวิธีทุกวิธีแล้ว
โอเค ค่ะ
ก็ถึงจะเป็นขั้นขั้นใช้ยา
ครับ
นะฮะเร็วๆนี้มียาเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ยาสามารถ
อืม
มีสารที่ทะลุลงไปได้
ครับ
และนำตัวยาผ่านลงไปได้
ต้องไปที่โรงพยาบาลเหรอครับคุณหมอ
ไปโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลใหญ่ๆถึงจะมีขายต้องทาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ยี่สิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกแล้วค่อยมีเพศสัมพันธ์นะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือปัจจุบันที่นิยมมากก็คือการใช้ยารับประทาน
ครับ
ยารับประทานสมัยก่อนเนี่ยเราเอาผลข้างเคียงของยา กลุ่มต้านโรคซึมเศร้ามาใช้เพราะนั้นต้องรับประทานทุกวัน และออกฤทธิ์ช้ากว่าจะกินจนได้ผลเนี่ยประมาณสองสัปดาห์ขึ้นไปแต่ปัจจุบันเราไม่นิยมใช้แล้ว
อ๋อครับ
เรานิยมใช้ยากลุ่มใหม่ที่รับประทานก่อนมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์ไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่ต้องใช้
อ๋องั้นเจ๋งเลย ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือไปซื้อ
แล้วก็ผลข้างเคียงต่ำ
ไปซื้อตามโรงพยาบาลได้เลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วก็มีวิธีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการหย่าร้างนี้เอาไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ลองดูทุกวิธีที่คุณหมอได้แนะนำไปก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ